สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน นี่เบิ่งสะเดาเด้อค่ะมื้อนี้ไปเก็บสะเดามาหลายหลาย เบิ่งสะเดาป่าเด้อค่ะ อืมมันก็ขมๆคือสะเดาบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ เบิ่งพี่น้องเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะ นี่ครั้งแรกเด้อค่ะครั้งแรก saw udon ไปเก็บมื้อนี้ เต็มอยู่ อันนี้อันลวก ลวกไว้ถ้ากินลวกใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากิน ใบมันก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ นี่ดอกมัน ดอกมันสิเป็นจั่งซี้ ดอกสะเดา มันก็ขมขมคือสะเดาบ้านเฮานั่นล่ะ คือกันเลยแต่ว่ามันก็บ่ ขมเท่า สะเดาบ้านเฮา แต่ว่ามันก็ ขมอยู่ กินแก้สะเดาได้เลย นี่ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้ saw udon uk ก็ไปเก็บ ผักเสี้ยนค่ะไปเก็บผักเสี้ยนมาดอง ก็เลยเห็นสะเดาก็เลยแวะไปเก็บเอาเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้อง เก็บมาเต็มอยู่ตอนนี้มันก็ เริ่มสิแก่แล้วค่ะ เนี่ยเป็นดอกแล้ว ดอกมันสีขาวๆจั่งซี้ เนี่ย ดอกมันสิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ นี่ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนดงผักเสี้ยนฝรั่ง เนี่ยเก็บครั้งแรก เอามาลองเบิ่งเนาะค่ะเห็นแต่เขาเจ้าอั่น เบิ่ง YouTube เห็นเขาเจ้าเก็บมาดอง อยู่ประเทศอังกฤษเด้อค่ะนี่ เนี่ย saw udon เก็บมานี่เต็มอยู่ เบิ่งพี่น้อง ผักเสี้ยนเมืองนอกก็มี ผักเสี้ยนป่า เก็บมาเต็มเลยล่ะนี่ เก็บมาเฮ็ดเพื่อหมู่ เพื่อนมเอ่อหมู่นำแจกเขาเจ้ากินนำ เนี่ยใบมันสิเป็นจั่งซี้ ใบมันก็สิเป็นจั่ง จั่งซี้เด้อค่ะ เนี่ย เนี่ยเป็นหยักๆหยักๆจั่งซี้ นี่ใบมัน อันนี้ไปเก็บช้าไป มันก็เป็นดอก มันแก่แล้วค่ะนี่ มันสิเป็นดอกเป็นไอ้ ฝักหมดแล้วค่ะนี่ อืม แต่เป็นดอกก็เอามาอั่นดองได้อยู่ดอก อะ ดอกมันสิเป็น มีสี่สี่กีบเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกมันเป็นจั่งใด เนี่ยดอกมันเป็นจั่งซี้ ดอกสีขาว มันก็คือ ดอกผักกาดนั่นแหละเนาะ ฝักมันก็คือฝักผักกาด เนี่ย อืม สิดองไว้ นี่ ผักเสี้ยน เบิ่งสิให้เบิ่งอั่นผักขี้เหล็ก เนี่ยผักขี้เหล็กมันสิเป็นจั่งซี้ เนี่ยมันสิมี มีจักใบ หนึ่งสอง หนึ่ง สองสามสี่ มีสิบสี่ใบ เนาะค่ะมันก็สิเป็นขึ้นเป็นคู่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 จั่งซี้นะ เนี่ยจั่งซี้ค่ะ เนี่ย เนี่ยเป็นจั่งซี้ เนี่ย เก็บมากินลองเบิ่งเก็บครั้งแรกเลยล่ะเนี่ย เห็นเขาเจ้าอั่นเบิ่งเขาเจ้าอั่น ไอ้ เบิ่ง YouTube เขาเจ้าอั่นพาเก็บ ก็เลยเก็บมาลองเบิ่งค่ะ อยู่ประเทศอังกฤษเด้อนี่ อยู่ประเทศอังกฤษอยู่ UK ประเทศ England เด้อค่ะ เนี่ยสาวอุดรนั่น เก็บมาให้เบิ่งค่ะ คันนั้นพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองอั่น อังกฤษก็ อยากไปเก็บก็เก็บมากินเด้อค่ะเด้อมันขึ้นอั่น นำป่าค่ะ อัน ไปย่างออกกำลังกายจั่งซี้ค่ะ ก็เลยเห็นก็เลยเก็บมาค่ะ หลายอยู่เมืองอังกฤษ อยู่แถวยุโรป คิดว่ามีหมดทุกประเทศเดะค่ะนี่ คือกันน่ะ ยุโรปเนาะ ประเทศ england ประเทศอัง เอ่อ เยอรมัน ประเทศฟินแลนด์ สวีเดน คล้ายๆกันเลย คือกันเลยนี่ ประเทศยุโรปมันสิขึ้นตามป่าเนาะค่ะ ต้นมันก็ใหญ่สูง ตอนนี้กำลัง มันกำลังสิออกดอก มันกำลังสิเป็นฝัก เนี่ย ฝักมันก็สิเป็นพวงๆจั่งซี้ เนี่ย อันนี้ฝักอ่อนเนาะค่ะเนาะ มันยังบ่ทันได้แก่ คันแก่แล้วมันก็สิเป็นสีขาวๆ นี่ฝักมัน ฝักสะเดา ฝักสะเดาอังกฤษ ไอ้เมืองนอกเด้อค่ะเนี่ย ฝัก ผักสะเดาเมืองนอก เนี่ย เนี่ยผักสะเดาเมืองนอกค่ะ ขมคักค่ะ ขม ขมอยู่ คือสะเดาบ้านเราเลยล่ะค่ะ เนี่ย เนี่ย โอเคเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แค่นี้ล่ะ เดี๋ยว saw udon สิไปคั้นส้มผักเสี้ยนก่อนบัดนี้ สวัสดีค่ะ โอเคเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวตอนคั้นส้มผักเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะ